เช่น ฟังไว้ก่อนนะ หนี้10 ล้านกับเศรษฐกิจดีไม่น่าเครียดจริงไหม แต่ชีวิตไม่มีจะแดกเศรษฐกิจพังแต่หนี้10 ล้านเป็นไงบ้าง ควรจะยืมตีนคนอื่นมาช่วยไก่หน้าผากได้แล้ว นี่คือความเป็นจริงครับผม
คือค่ะดูตัวเลขที่มันเสียด้วยหรือเปล่าหมายถึงคาดเคราะห์เนี่ย
คาดเคราะห์ดูแค่ช่องนี้อย่างเดียวเอามารวมกันคาดเคราะห์แค่หาช่วงอายุ
เอามารวม อ๋อ
การหาช่วงอายุก็แปลว่าคำว่าช่วงอายุ ก็แปลว่าอายุ11ปี25ปี42ปี55ปีช่วงพวกนี้ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง
11 ปีก็บวกลบสามเอ้ยบวกลบหนึ่งสองสาม
ใช่
11 12
เอาง่ายๆ11ปีหน้า1หลัง1
11ก็เป็น10 11 12
10 ใช่แต่10นี่ก็ประมาณ 50% น้ำหนัก12ก็ประมาณ 50% แต่ถ้า 100% ช่วงตก11เนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ แค่นั้นเอง แต่จริงแล้ว
ถ้าเขามาดูที่มันผ่านเลยช่วงนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึง
ไม่ต้องไปพูดถึงไปดูช่วงหน้าสมมติตอนนี้โชค42 43 44อยู่ช่วงนี้ไหมครับตรงนี้มัน42โชคผ่านมาแล้วจริงไหมเตือนอีกรอบหนึ่งก็55พี่ครับอยากรู้ไหมว่า แต่ละช่วงเราจะเกิดอะไรหนักๆช่วง11ปีก็ดูสิ5ฐาน11 5ไปไหนบ้าง ดูดาวคู่นี้เอามาดูเลยว่าช่วงต่อไปก็ตามอะไรอายุ25ก็6ไปไหนบ้าง
สหัสชะมาตา
ถูกต้องเนี่ยเราก็ตามดู6แล้ว7ไปไหนบ้าง อันนี้เราก็ต้องมองเห็นไหมครับ7กัมมะ เนี่ย42 7กัมมะโชคอะไรพี่ฤทธิ์ งานล้วนๆก็เนี่ย7เป็นกัมมะพันธุโภคา เรื่องนี้ด้วยไหม
ไม่มี
<laughs> ก่อนหน้านี้มันมีอยู่ไหมเหรอ ก็คือทุกอย่างนี้แหละ คือมันจะตาพี่ครับจริงๆแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้โชคเป็น step ก่อนว่าช่วง11ปี25 42 55แต่อยากรู้เรื่องอะไรบ้างก็ค่อยมาดูว่าดาวตั้งของมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันไปพบอะไรบ้างมันเป็นขยายให้เรารอบคอบในเรื่องนั้นๆแต่ละช่วงเป็นพิเศษเท่านั้นเอง อันเนี้ยเราเรียกว่าหาคาดเคราะห์คาดอายุ การดูดวงคือการตั้งรับคือเราไม่ประมาทดังนั้นเราไม่ควรที่จะ ประมาทในเซ็นเซอร์หรือข้อมูลที่มันฟ้องให้เราต้องเอะใจ สนใจกับมันสักนิดหนึ่งแค่ระวังไว้ไม่ต้องไปวิตกกังวลกับมัน มันทำให้เราเป็นต่อเพราะสุดท้ายนะครับฟังไว้ก่อนนะ คาดเป็นจังหวะที่มันอันตรายคำว่าคาดแต่สุดท้ายในปีนั้นเรายังมีปีจรของเราอยู่ไหม เราก็ต้องพยากรณ์ตามปีจรเราเป็นปกติอยู่แล้วไหมเพียงแต่ว่าถ้าปีจรดีตกคาดเคราะห์คาดเคราะห์ก็หลายไม่ร้ายมาก แต่ถ้าปีจรไม่ดี คาดเคราะห์ด้วยต้องระวังเป็นพิเศษ แต่คาดเคราะห์ด้วยปีจรไม่ดีด้วยแล้วชีวิตจริงแม่งแย่ ร้ายที่หายเลยร้ายแก้แทบไม่ได้เลยนะ ดังนั้นอย่างน้อยปรับฐานชีวิตให้ดีต่อให้ดวงไม่ดีก็ยังผ่านได้ อันนี้สำคัญกว่าแสดงว่าการดูดวงตั้งรับกับชีวิตให้เป็น ต่อไป คาดเคราะห์ไปแล้วใช่ไหมต่อไปชันษาจร ชันษาอายุจร บางครั้งถ้าเราเก่งนะครับเราต้องอ่านชันษาจรมาขับกับดวงชะตาปีจรของเราด้วย ปีนี้ปี63นักษัตรจรคืออะไร ชวดไหม ชวดเป็นเลขอะไร คุณจะอ่านคำพยากรณ์อะไรก็แล้วแต่ในปีจรคุณอ่านไป แต่ถ้าเป็นไปได้คุณต้องอ่านเลขหนึ่งตรงเนี้ยดึงภพเลขหนึ่งเข้ามาขยายเรื่องราวชีวิตไปด้วย เพราะปีนี้เป็นนักษัตรชวดอิทธิพลของนักษัตรชวดมันจึงเล่นงานกับทุกคนโดยอัตโนมัติด้วยว่ามันลันไปพบอะไรบ้างนั้นการหาชันษาจรง่ายๆคือปีนี้นักษัตรอะไร นักษัตรนั้นเป็นดาวอะไรอ่าน ตามดาวดวงนั้นไปด้วย มันจะขยายเรื่องราวของวิกฤตชีวิตที่ทุกคนเจอได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้น ดังนั้นน่ะชันษาจรง่ายๆถ้าปีหน้าเป็นปีฉลูใช่ไหมครับ พี่อ่านปีจรพี่เป็นปกติในดวงพวกพี่นะแต่อ่านเลข2เข้ามากำกับด้วย ว่าเลข2ในอิทธิพลของนักษัตรปีฉลูหรือปีชงปีนี้อะไรก็แล้วแต่นึกออกไหมครับว่ามันมีผลต่อเจ้าชะตาอย่างเรายังไงบ้าง แต่ตอนนี้มันเป็นปีชวดใช่ไหมครับแสดงว่าทุกคนเข้าปีนักษัตรชวดในปี63กันหมดจริงไหมชวดเป็นเลข1พี่ก็ต้องอ่านเลข1มาในดวงเราด้วยว่าปีนี้ชวดมีอิทธิพลยังไงกับชีวิตบ้าง นึกออกใช่ไหมครับก็ลากมาอ่านอันนี้เราเรียกว่าอ่านชันสาจร ก็ปีนี้ของโชคเหรอครับก็มีมัชฌิมาปุตตะลาภะอุบาท
การเริ่มต้นใหม่
ตกลงมันเป็นนักษัตรจรหรือ
ก็นักษัตรจร
อ๋อ แล้วชันษาล่ะอาจารย์
มันก็คือปีจรนั่นแหละครับพี่
คำว่าเลขสองนี่ก็คือดาวตั้ง
อายุเราอายุย่า
ชันษาคือปีนักษัตร
ถัดปีถัดไป
ใช่ครับ เราก็ต้องมาดูด้วยว่าถึงอายุจรเราจะอยู่ตรงนี้ปีหน้าของโชคก็จะอยู่เนี่ยครับ4 4ย้ำ3อยู่บนฐาน17เข้าใจไหมครับแต่ปีหน้าด้วยความอิทธิพลของฉลู ฉลูก็ต้องอะไร ฟังไว้ก่อนนะทุกคนนะครับที่ตกปีนี้ปีชวดอิทธิพลของปีชวดมันก็จะแทรกซึมอิทธิพลของมัน ซ่อนอยู่ในดวงเราด้วย เพียงแต่ว่าปีชวดเป็นดาวอะไรดาวหมายเลขหนึ่งจริงไหม เราก็แกะตามดาวหมายเลขหนึ่งของมันว่ามันไปซ้อนอยู่ภพใดบ้างในเรื่องอะไรบ้าง พอนึกภาพออกไหม
ดังนั้นอาจารย์สมมติว่ามันจะเปลี่ยนเป็นฉลูเนี่ยก็คือ1 ค่ำเดือน5ปี64ใช่ไหม
ถ้า จริงๆนะครับไม่ต้องไปเป๊ะถ้าเอาง่ายๆเนี่ยครับไม่ต้อง1ขึ้น1ค่ำเดือน5ไม่ต้องไปสนใจกับมันนะครับติดสงกรานต์เลยก็ได้ ง่ายกว่า หลังสงกรานต์13สงกรานต์มาถือว่าเป็นเปลี่ยนง่ายๆครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เพราะสุดท้ายมันเป็นแค่การกำหนดเฉพาะกลุ่มเฉพาะศาสตร์แต่ละคนว่าเชื่ออะไร จริงๆแล้วนะครับถ้าจันทรคติของไทยหรือว่ากาลโยคไทยนะครับต้องนับที่สงกรานต์ไปแล้วจึงเปลี่ยนปีดังนั้นคำว่าปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์นั่นคือการเปลี่ยนปีใหม่จริงๆคือเปลี่ยนกาลโยค
เอาหลังสงกรานต์
ใช่ครับง่ายกว่า
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
แต่สำหรับโชคเข้าใจในการกำหนดอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเสถียร แต่มันเป็นการกำหนดที่เราใช้ง่าย แค่ปีใหม่ขึ้นต้น1 มกราคม 64โชคก็ยกเป็นปีฉลูแล้ว
อืม
มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆเพราะสุดท้ายมันเป็นแค่ดาวอ่านประกอบเพิ่ม มันไม่ได้มีผลต่ออะไรไหมอายุจรของเขามันต้องมาจากเดือนเกิดจริงไหมครับไอเดือนเกิดมันเปลี่ยนไปแล้วจริงไหมแต่อันเนี้ยเราแค่มองว่าอะไรไหมครับยกมาประกอบเพิ่มเรื่องที่ควรระวัง อิทธิพลของนักษัตรจรปีนี้ก็คือชวดมีผลไงกับชีวิตบ้างก็แค่ให้รู้ไว้ว่าเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะมาเห่อกับคำว่าปีนี้นักษัตรอะไรทำไมจริงไหม ดังนั้นเราก็ต้องรู้เลยว่าอิทธิพลของนักษัตรประจำปีนี้มันเล่นงานอะไรบ้าง ให้คุณหรือให้โทษ ถ้าให้คุณก็แปลว่าอย่างเงี้ยยังพอทน ถ้าอยากจะได้เงินก็ต้องนี่หน่อย เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในการหาเงินและพลิกแพลงสร้างจุดขายสร้างเครดิตขึ้นมาให้ดูน่าเชื่อถือแล้วคุณจะได้เงิน ระดับหนึ่ง ไอ้อย่างเงี้ย คำว่า ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้น ถ้าในงานนะครับถ้ามองตัวบุคคลนะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้น คุณควรจะมีวิธีการการเริ่มต้นหรือการเพิ่มช่องทางในการหาเงินใหม่ๆนึกออกไหมครับ ใช้เครดิต ดาวอาทิตย์ก็ได้เครดิตชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆก็ได้เป็นช่องทางในการสร้างความน่าเชื่อถือในการหาเงินในการขยับขยายช่องทางที่คุณควรจะทำเพิ่ม ถ้า1ตัวนี้อยู่บนฐานอะไร13ค่าที่แท้จริงของ13คือเลขอะไร4ตามไปดู4ด้วยก็ได้4 4ไปไหนบ้างอ๋อทนังตนุ ดาวพุธเกี่ยวกับอะไร วิชาการได้ไหม
การสื่อสารการเขียน
การพูดการเขียนแม้แต่สอนวิชาการหรืออะไรต่างๆ4ก็เอาง่ายๆสำหรับโชค4แปลว่าการสอนได้ด้วย พฤหัสนะสอนด้วยความเป็นครู แต่4สอนด้วยความเป็นโค้ช มันได้หมดนะ ออนไลน์ได้ไหม
ได้
ได้หมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยมันแปลว่ายกตัวอย่างได้หมดเลยจริงๆถ้าเราเข้าใจความหมายดาวให้มันกว้างเราจะทายได้เยอะแยะไปหมด แต่ สิ่งที่พี่จะต้องหานิดหนึ่ง อันนี้มันสำคัญที่สุดในการดูดวง7ตัวแต่ทุกคนไม่เคยใส่ใจและไม่มีครูท่านใดที่มาโฟกัสกับมันให้ชัดเจน จุดพลิกชะตา คำว่าจุดพลิกชะตาเนี่ยครับไม่ได้อะไรมาก เราต้องมองให้ได้ก่อน ในคู่ดาวแต่ละคู่ดาวตัวเนี้ย คู่ดาวอะไรบ้างที่อิทธิพลมันพลังของมันนะครับรองรับกับปัจจัยจริงของชีวิตเขา รองรับปัจจัยในชีวิตรองรับแปลว่าความรู้ความสามารถศักยภาพ skill คิด mindset ช่องทางหรือโอกาส ดังนั้นเราต้องถอดให้ได้ก่อนนะว่า เจ้าชะตาคนนี้มีศักยภาพอยู่ระดับใด มุมมองอารมณ์วิธีคิด skill วิธีตรวจสอบ ให้ตาม 3 4 5ให้ตามดาว3 4 5ก่อน ดาว3 4 5เนี่ยโดยพื้นดวงของเขาเป็นยังไงฟังไว้ก่อนนะโดยพื้นดวงดีไหม แต่โดยชีวิตจริงดีจริงไหม คำว่า3 4 5ต้องถอดมาก่อนนะ การถอด3 4 5มีถอดอยู่2ชุดถอดจากดวงเพื่อประเมินศักยภาพบุญบาป กับถอดจากชีวิตจริงที่ได้พูดได้คุยกับเขา วิธีคิดมุมมองเขาเป็นยังไง3 4 5เขาชัดเจนไหม ฟังไว้ก่อนนะ อังคารแปลว่าขยันทุ่มเท4อังคารแปลว่าขยันทุ่มเท4ไหวพริบปฏิภาณการพลิกแพลงชั้นเชิงเหลี่ยมคู ถามว่าคนจะทำอะไรนางพวกนี้มันต้องมีไหม5ปัญญาสติเหตุผล และการตกผลึก ใครจะทำสำเร็จได้เขาต้องมี3 4 5พลังของ3 4 5นี่เกินครึ่งรวมๆกันแล้ว เป็นพื้นฐานก่อนแต่พื้นฐานตรงนี้ชดเชยจากอะไรได้รู้ไหม ความจริงของชีวิต เวลาเราคุยกับเขาดูดวงกับเขาไปอยู่ๆนะครับ พี่ดูให้หน่อยจุดที่ชีวิตหนูอยู่ตรงไหน กูดูไม่ได้เพราะกูไม่รู้ชีวิตจริงเป็นยังไงอยู่ๆมันถามแต่ดูดวงมาแล้วเราได้พูดได้คุยเห็น skill การถามตอบเห็นอะไรต่างๆแล้วว่าเป็นยังไงบ้างวิธีคิดมุมมองสร้างภาพตอแหลหรือต่างๆเราก็จะเริ่มรู้จริงไหมเราค่อยมาสอบก่อนในดวงเขาว่า3 4 5เป็นยังไงเพราะ3 4 5ของเขาในดวงก็ต้องถอดความจริงก็ต้องไล่ ความจริงก็ต้องไล่เพราะ3 4 5มันคืออะไรไหมครับ ทุ่มเทที่จะขยันเรียนรู้นึกออกไหมครับและเรียนรู้แล้วขยันที่จะทำและมีไหวพริบในการแก้ปัญหามีปัญญาที่รู้จริงในทางนั้นๆตกผลึกด้านนั้นเป็นยังไงบ้าง เพราะส่วนใหญ่นะครับคนที่ล้มเหลวทำอะไรที่ล้มเหลวนะครับ99%ส่วนใหญ่นะครับไปไม่ถึงองค์